สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงรายปักษ์กันนะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหามาดูกันว่านะพลังความโชคดี พลังโชคลาภของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเป็นรายวันเกิดนะ ก็คือเจ็ดวันเกิดนะคะเบื้องต้นนี้ขออนุญาตดูแรนดอมให้ก่อนสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ว่าพลังงานของคุณจะเป็นเช่นไร เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปได้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะอ่ะอ่ะ ใครที่คิดว่าใช่ก็อยู่ฟังด้วยกันใครที่ไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเปิดมาเจอขนาดนี้ก็อยู่ฟังกันเถอะแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะอยู่ในพลังงานของไพ่สำรับนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานแรนดอมของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ก่อนนะว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะ ขอดูพลังงานหน่อยจ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะอือหือ โอ้โหมีโชคดีมีโชคลาภได้ฉลองความสำเร็จอย่างแน่นอน เอาชนะอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย แต้มบุญดีแต้มบุญแรงแต้มบุญสูงอ่ะสุดท้ายไพ่อยากจะสื่อสารโอ้โหร่ำรวย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงพลิกโชคชีวิตเปลี่ยนแบบพลิกฝ่ามือ เนาะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ครึ่งเดือนหลังสิงหา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จความสมหวังหรือเรื่องของโชคลาภโชคดีนะเงินทองจะดูมากมีมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีความร่ำรวยในดวงชะตาโอ้นะ คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหากคุณคิดเปลี่ยนงานย้ายงานงานของคุณอาจจะดีขึ้นได้เฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสได้งานแล้วงานดีขึ้นเงินดีขึ้นด้วยนะถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยมีคนอยากจะเข้าหาคุณนะเออมีโอกาสที่จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะลูกค้าลูกหาจะเยอะเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายในทุกๆช่องทางนะหากเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะเป็นผู้ชนะในเกมรักในครั้งนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีข่าวดีได้เฉลิมฉลองความสุขดีนะในช่วงเวลานี้นั่นเองโอ้ เพราะฉะนั้น สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่ดีจุดที่ปังจุดที่เลิศจุดที่ได้เฉลิมฉลองความสุขความสมหวังและความสำเร็จนะแต้มบุญดีแต้มบุญแรงแต้มบุญสูงมีโอกาสที่จะมีข่าวดีมีโชคดีมีโชคลาภมีความร่ำรวยในดวงชะตาชีวิตนะรวยความสุขรวยความสำเร็จรวยความสมหวังนะรวยเสน่ห์รวยมหาเสน่ห์นะรวยความรักนะดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าปังปุริเย่อย่างแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นั่นเองเออนะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ จบไปแล้วสำหรับดวงชะตานะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แบบแรนดอมนับ จากเวลาต่อจากนี้ไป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 นะ <laughs> ก็จะเป็นดวงรายวันนะมาดูกันว่าแต่ละวันเกิดนะครึ่งเดือนหลังสิงหาจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคนกันบ้างเดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันเลย มาค่ะเริ่มต้นกันที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะมาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาดวงชะตาจะเป็นเช่นไรคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะขอดูพลังงานหน่อยโอ้ดวงยิ่งใหญ่ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะคะขอดูพลังงานนิดนึง สุดท้ายแล้วโอ้โห คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคนที่เกิดในวันอาทิตย์จ้า รอฟังข่าวดีได้เลยจ้าเออนะ ดูเหมือนกับว่าจะมีคนเอาข่าวดีมาบอกคุณนะดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่ดีขึ้นนะหากเป็นในเรื่องของการงานหางานอยู่คุณน่าจะได้งานใครคิดจะเปลี่ยนงานได้เปลี่ยนงานสมใจแล้วมีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะถ้าเกิดทำงานอยู่ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้รับโอกาสใหญ่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะทำธุรกิจธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตค่ะลูกค้าลูกหารักมากนะมีคนมาอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเต็มที่นะส่วนในเรื่องของเอ่อการเงินการทองบริหารจัดการได้มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาสม่ำเสมอและตลอดเวลาในเรื่องของความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้มีความรักที่ดีเออ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตไปสู่จุดที่ดีค่ะในหลายๆเรื่องนะในเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาครึ่งเดือนหลังสิงหานี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ทำให้ชีวิตของคุณนะโชคดีหรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในรอบด้านนั่นเองเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างนะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานะดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างสับสดๆกันนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โหโชคลาภ โชคลาภมาเลยนะคนที่เกิดในวันจันทร์อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้ ชีวิตดีจนคนอิจฉานะเนี่ย นะคนที่เกิดในวันจันทร์นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะว่าให้จุดโอ้โหโชคลาภ นี่คนที่เกิดในวันจันทร์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาดีจนคนอิจฉามีโอกาสว่าจะมีโชคลาภว้าวนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกเลยดวงชะตาดีดวงชะตาจะมีโชคลาภดวงชะตาจะมีข่าวดีชีวิตจะดีจนคนอิจฉานะจ๊ะ จะมีโชคดีจะมีโชคลาภเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณหางานอยู่คุณได้งานแน่ๆนะคะเออคุณจะโชคดีคุณได้งานนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วก็จะมีโชคดีได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหญ่ๆอะไรบางอย่างนะที่จะทำให้คนรู้สึกอิจฉาคุณเลยแหละนะหรือถ้าเกิดว่าคุณเอ่อทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจของคุณก็จะไปได้สวยจนคนอิจฉานะคะเออหากเป็นในเรื่องของการเงินการทองนะต้องบอกเลยมีโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะจ๊ะนะแล้วก็ต้องบอกเลยหากเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณนั้นจะทำให้คนรู้สึกอิจฉาเพราะว่าจะมีแต่คนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนั่นเอง โสดอยู่จะมีคนมาจีบเยอะนะจ๊ะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสเหลือเกินว่านะอาจจะมีความชัดเจนหรือมีคนมาหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากจนคนอิจฉาก็ได้นะคะโอ้นะหรือถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยแฟนรักแฟนหลงจนคนอิจฉาว้าว เพราะฉะนั้น สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้คนที่เกิดในวันจันทร์เตรียมตัวให้ดีชีวิตจะดีจนคนอิจฉาอืมนะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันอังคารมาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาดวงชะตาจะเป็นเช่นไรคนที่เกิดในวันอังคารเนาะขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห ฉลาด คนที่เกิดในวันอังคารอะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โหมีข่าวดี มีข่าวดีเตรียมรับเลย เตรียมรับเลยเอาล่ะ ข่าวดีที่คุณรอคอยต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้คนที่เกิดในวันอังคารคุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยค่ะโอ้นะ รอรับข่าวดีเรื่องอะไรอยู่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้รู้ข่าวดีอย่างแน่นอนนะ หากรอคอยผลในเรื่องของการสมัครงานมีโอกาสว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานมีโอกาสว่าคุณจะสอบผ่านมีโอกาสว่าคุณจะได้งานในช่วงนี้เออนะ หากทำงานอยู่นะมีโอกาสเหลือเกินหากคุณรอคอยความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือทำธุรกิจก็ได้นะคาดหวังลูกค้าลูกหาหรืออะไรต่างๆหรือรางวงรางวัลอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะมีโอกาสเหลือเกินว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานและธุรกิจของคุณนะสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับมัน โชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้อาจจะได้แบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจก็ได้ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าอาจจะมาไวกว่าที่คิดเออ คนที่คุณรออยู่ความรักที่คุณรอคอยอาจจะมาคอยท่ากับคุณในช่วงเวลา สิบหกถึงสามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอ้ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันอังคารเตรียมตัวเบิกบานเพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นนะจะ มา เขาเรียกว่าเกิดขึ้นกับคุณนะในเร็วพลันในช่วงเวลา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานั้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ นะ ใครรักนายนานแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันพุธนะมาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคนกันบ้างในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพุธเนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างโอ้ความสำเร็จนะจ๊ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบโอ้โหการเงินการทองหลั่งไหลไหลมาเทมา อ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานโอ้โห สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้คนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะจ๊ะเออนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนก็แล้วแต่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจะมีโอกาสทางการเงินมากมีมีโอกาสที่จะมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบมากมายโอ้นะ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นค่ะหางานอยู่คุณน่าจะได้งานทำงานอยู่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าอะไรบางอย่างนะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้านะหากมีปัญหาในเรื่องของการงานดูเหมือนจะคลี่คลายคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีจัดการได้ทุกอย่างนะ หากทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยหากมันมีติดขัดปัญหาอุปสรรคในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ชีวิตจะดีขึ้นธุรกิจจะโอเคขึ้นมีโอกาสค้าขายร่ำรวยนะคะหากเป็นในเรื่องของอ่าการเงินการทองอะไรต่างๆก็แล้วแต่แก้ไขปัญหาได้เนาะช่วงเวลานี้การเงินจะดีขึ้นแล้วนะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้อาจจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้นะโสดอยู่นะ อาจจะต้องพาตัวเองไปเจอสังคมหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองนิดนึงนะเพราะไม่งั้นแล้วมันอาจจะแบบอยู่กับงานเยอะนะอยู่กับธุรกิจเยอะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจได้แต่ถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันอาจจะมี มีอะไรบางอย่างมาให้ชื่นใจบ้างแหละนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ก็แก้ไขคลี่คลายกันไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะส่วนมีคู่อยู่แล้วหากงอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ก็ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารนะยังประคับประคองกันไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีนะดูจาก พลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คนมีคู่หรือสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยมีโอกาสที่ ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ก็ประคับประคองกันได้นะแก้ไขปัญหากันไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะนะแล้วถ้าเกิดพูดคุยสื่อสารเจรจากันดีๆมีโอกาสว่าเขาจะดูแลเราอย่างดีหรือว่าจะ support ช่วยเหลือเอาอกเอาใจนะหรือเปย์เราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีโอ้โห มีคนช่วยเหลือการเงินการทองหลั่งไหลไหลมาเทมานะจ๊ะโอ้โหความสุขความสำเร็จความก้าวหน้าความยิ่งใหญ่ อ่ะสุดท้ายค่ะโอ้โห คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะต้องบอกเลยว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะดีดวงชะตาของคุณจะยิ่งใหญ่โอ้ คุณจะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่คือต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเวลา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้จะเป็นดวงชะตาที่ผู้รักผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือโอ้นะ หากเป็นเรื่องของการงานสอบแข่งขันมีโอกาสว่าคุณได้แน่ๆถ้าสถานะนะทำงานอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะทำดีจะมีคนเห็นคุณผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาเยอะค่ะนะลูกค้าลูกหาจะรักมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสำคัญนะมีลูกค้ารายใหญ่นะที่จะเข้ามาทำธุรกิจร่วมด้วยนะหรือว่ามาซื้อมาหากับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันการเงินการทองไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ติดขัดเพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลาหากเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แค่ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารต่อกันพูดดีสื่อสารดีนะความรักจะดีจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีนะเพราะนั้นแล้วช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่สุขกายสบายใจมีโอกาสว่าชีวิตจะได้ได้รับความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่จากผู้คนรอบตัวเออนะ ใครและก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สวัสดีค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์อ่ามาดูกันค่ะว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในครึ่งปีหลังครึ่งเดือนหลังนะสิงหาคมนะคนที่เกิดในวันศุกร์ขอดูพลังงานหน่อยจ้าโอ้โห มีคนมาบอกข่าวดีอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โหพลังงานดีมากนะคนที่เกิดในวันศุกร์โอ้จบสิ้นสักทีอะไรที่เป็นความทุกข์อกทุกข์ใจขออีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัดเจนละกันนะจ๊ะอุ๊ยตายแล้วนี่ เตรียมรับข่าวดี สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้คนที่เกิดในวันศุกร์มีข่าวดีให้มีความสุขมีข่าวดีให้ชื่นใจแน่นอนโอ้ดา ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณจะมีข่าวดีมาให้ชื่นใจนะทั้งในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็เรื่องของความรักเออ จะมีคนมาบอกข่าวดีกับคุณนะคะหากเป็นในเรื่องของการงานคุณน่าจะได้งานนะถ้าคุณหางานอยู่นะหรือไปสอบสมัครอะไรที่ไหนเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้งานนะหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วนะคะอาจจะได้รับข่าวดีโอกาสดีๆในเรื่องของการเลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตในเรื่องของการงานก็ได้นะคะหรือถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีปัญหาอุปสรรคถูกคลี่คลายนะเอ่อธุรกิจจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีลูกค้าลูกหาเข้ามาหามากมายนะหากเป็นในเรื่องของเอ่อโชคลาภก็ต้องบอกว่าอาจจะได้โชคลาภจาก บรรพบุรุษก็ได้นะเอ่อได้มรดกทอดเงินตกเบิกอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามา สนใจคุณค่อนข้างเยอะอยู่นะเออ ถ้าโสดอยู่นะเตรียมตัวเลยน่าจะมีคนมาจีบคุณอะในช่วงเวลานี้หรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนคุณอาจจะมีช้อยมีทางเลือกมีตัวเลือกเพิ่มพูนนะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วเช่นเดียวกันถ้าเกิดเงินงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่นะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันในขณะเดียวกันคุณอาจจะมีคนใหม่ๆมาสนใจด้วยนะมันอาจจะทำให้ไปจุดไฟในเรื่องของความหึงหวงลมหึงให้กับเขาก็ได้นะทำให้เขาเอ่อรีบกลับมาคืนดีนะกลัวจะเสียคุณไปเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลานะครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นั้นนะคนที่เกิดในวันศุกร์จะมีความสุขกายสบายใจจะมีเรื่องแต่ พลังงานความสุขของคุณน่ะจะดึงดูดผู้คนอยากจะเข้าหาคุณในรอบด้านนะที่จะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทำให้คุณมีความสุขในรอบด้านเช่นเดียวกันทั้งเรื่องการงานธุรกิจเรื่องการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันโอ้นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์มาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะคนที่เกิดในวันเสาร์นะจ๊ะโอ้โหเสน่ห์มาออร่าเกิด อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะเออดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงแน่นอน ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงแน่นอนเอาขออีกสักสักใบสองใบแล้วกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร อ่ะขออีกใบสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะ เปลี่ยนแปลงแน่นอน คนที่เกิดในวันเสาร์นะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณไปเลยนะคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สิงหาต้องบอกเลยว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนะเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นคุณจะมีช้อยมีทางเลือกในเรื่องของชีวิตนะคุณอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้เปลี่ยนรูปแบบงานอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมีโอกาสว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาชีวิตของคุณให้มันมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะคิดเปลี่ยนแปลงก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนตำแหน่งนะยกย้ายอะไรบางอย่างนะหรือเปลี่ยนรูปแบบงานก็ได้นะซึ่งจะทำให้คุณมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเกิดทำธุรกิจธุรกิจของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือคุณอาจจะคิดเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในธุรกิจของคุณซึ่ง จะนำพาให้ธุรกิจของคุณมันมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินการทองนะมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะนั่นหมายความว่าหากคุณ มีหนี้สินนะก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะปิดหนี้ได้ก็ได้นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีการเงินที่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ หากเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าโสดอยู่คุณอาจจะมีช้อยมีทางเลือกน่าจะมีโอกาสที่คุณน่าจะมีคนเข้ามานะคะมีคนมาสนใจคุณเผลอๆมากกว่าหนึ่งคนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนน่าจะมีช้อยมีทางเลือกทำให้คุณน่ะดวงชะตาความรักเปลี่ยนไปเลยจากผู้ที่ถูกแบบตัวเลือกอะจากที่คุณเป็นตัวเลือกกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกไอ้เป็นกลายเป็นผู้เลือกอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะต้องบอกเลยเสน่ห์ของคุณจะมีดีมีมีมากนะคะหากทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันนะต้องบอกเลยเสน่ห์ของคุณอาจจะทำให้มีคนมาให้ความสนใจคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะหรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอะไรต่างๆอาจจะมีโอกาสที่จะ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้แต่ต้องระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีพูดดีสื่อสารดีสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอย่างเต็มที่ต้องบอกเลยว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงเวลา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่นะที่มีโอกาสที่จะโดดเด่นมากขึ้นหรือชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแต่ขอให้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลนะหรือผลักดันทำให้คุณไปสู่จุดที่ดีนั่นเองเออนะ ใครรับนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้หมอด้วยค่ะอันด้วยนะ <laughs> อะไรกันเนี่ยนะนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่า ค่า กำลังใจเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆให้กับทุกๆคนต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้นะแล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย